เห็นไหม ที่ผมบอกว่า week ที่แล้วเนี่ยศุกร์ที่แล้วเห็นเหล็กงัดขึ้นมาเป็นเกือบจะ10ตัวใช่ไหมสุดท้ายแล้วเนี่ย มันจะเหลือตัวจริงอยู่ไม่กี่ตัว มันงัดกันขึ้นมาตามอุปทานหมู่ นะครับหรือจะเป็น STPI แต่อย่างที่ผมบอกว่า STPI เนี่ยมีอาการเพราะว่ามาวอลลุ่มหนักแน่นมากแล้วก็ไม่ลงเลย วันนั้นเนี่ยไม่ลงเลยแล้วก็วันนี้ก็เปิดกระโดดอีก เนี่ยอย่างเงี้ย ผมมองว่านับ2แบบห่างๆแล้ว ผมดูว่าอาจจะแข็งแกร่งสุดในกลุ่มเลยก็ได้ถ้าวันนี้ปิดเขียวนะขอให้ปิดเขียวว่าตอนนี้มันเล่นกับกรอบนี้อยู่ STPI จะกลายเป็นกลุ่มเหล็กที่แข็งแรงสุด มันเล่นกับกรอบนี้อยู่ EMA 89เนี่ยห่างมาไกลแล้ว ก็ต้องดูว่า ถ้าใครชอบแบบท้ายตลาดเนี่ยต้องดูว่าพี่เขาต้องเลย36เลยนะเลย36ขึ้นไป ไม่ใช่เสมอนะต้องเลย ต้องเลย เพราะว่า ผมว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันเพราะว่าถ้าตัวไหนเล่นแป๊บๆเล่นแบบประเดี๋ยวประดาวเนี่ยลงมาข้างล่างนี้แล้ว ปิดแบบลงมาข้างล่างแล้ว แต่ว่าอันนี้ไม่นะฮะ ก็สวนตลาดพอสมควรนะครับ ก็ต้องดูด้วยว่าถ้าเซ็ตเนี่ย ปิดเลย1640บวกบวกก็ต้องดูอีกทีนะเนี่ยวิธีการดู cover set หน้าเทรดเนี่ยถ้ามันปิดเลย1640บวกบวกเนี่ยเหล็กกับประกัน จะ drop ลงนะครับ ต้องดูหน้าดูหลังดีๆนะถ้าเซ็ตปิดเลย1640บวกบวกตลาดดีขึ้นมาแบบใจหายเนี่ยเหล็กกับประกันจะ drop ลง เพราะว่าเขามากับตลาดที่ไม่ดี เราต้องแยกแบบนี้ให้เป็นนะครับก็ต้องดูแสดงว่าตอนนี้มันกำลังประคับประคองอยู่ว่าน่าจะไม่ดีตลาดน่าจะไม่ดีเพราะว่าภาพตลาดส่วนใหญ่ภาพตลาดภาพใหญ่มันเป็น distribution นะครับ ฮะเราก็ต้องมันตลาดมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นที่จะเอาขึ้นทุกตัวแล้วจะเป็นในนั้นเราต้องมีเล่ห์เหลี่ยมในการเลือกต้องมีลูกล่อลูกชนมีความฉ้อฉลในตัวเองด้วยนะผมมองนะว่าเรามันตลาดมันเป็นเงินน่ะมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นที่จะแบบว่าตัวไหนงัดขึ้นมาแล้วก็จะเข้าได้หมดไม่มีทางสำหรับผมไม่มีทางแน่นอน สำหรับประสบการณ์ที่ผมอยู่มาเนี่ยตลาดไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนะครับมันจะมีลูกหลอกลูก เขาเรียกว่าอะไรแอบขโมยขึ้นตอนท้ายอะไรอย่างเงี้ยตบลงเคลียร์อย่าง TRV เมื่อกี้ ต่อไปนะครับก็ วันนี้ผมเห็นอีกกลุ่มหนึ่งที่มันแปลกๆที่ผมบอกว่า รถยนต์ก็มาแล้วก็ต้องมีสินเชื่อสิฮะ ผมเห็น flow สินเชื่อนะ มาแบบพิรุธ อยู่ดีก็งัดเล่นขึ้นมานะครับผมมองว่าแกนนำของ flow สินเชื่อรถยนต์นะ ทิสโก้เป็นตัวแม่ของเกมนี้ ทิสโก้เป็นตัวแม่ของเกมนี้เพราะว่า ในด้านของการแตก mind map ออกมาแล้วเนี่ยทิสโก้เป็นธนาคารที่ปล่อยสินเชื่อรถยนต์ มาก อันดับต้นๆนะ ถ้าใครเคย เช่าซื้อรถยนต์บ่อยๆนะครับเท่าที่ผมสังเกตนะสินเชื่อทิสโก้ทั้งนั้นแหละส่วนใหญ่ ทีนี้เนี่ย พี่เขาเบรกกรอบสะสมโซนกลางขึ้นมานะครับหลังจากที่เราคุยกันตรงนี้นะที่มันเหมือนแบบว่าเฮ้ย มันกลับตัวแล้วนะมันจะไปปิด gap หรือเปล่าถ้ามันเบรกกลางขึ้นมาเนี่ยโอกาสมันจะกลับไปปิด gap ได้และที่มันลงมาเนี่ยก็เพราะว่ามัน dilute เพราะว่ามันปันผลเยอะ ถ้าใครชอบหุ้นปันผลเนี่ยก็อาจจะต้องซื้อตอนที่มันทิ้งลงมานี่แหละทิ้งมาจากปันผลเนี่ย มันทิ้งมาจากปันผลแล้วเราก็อาจจะ รับขึ้นมาในโซนที่มันงัดตัวกลับเนี่ยแล้วมันเบรกกรอบสุดท้ายแล้วมันก็จะขึ้นไปที่เดิมถ้ามัน ผลประกอบการของบริษัทเนี่ยไม่ได้มีผิดแปลกอะไรถ้ามันผลประกอบการยังเหมือนเดิมเนี่ยมันก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องลงมาใช่ไหมฮะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายมันก็จะกลับขึ้นไปนะครับพอมันทิ้งลงมาอีกพอปันผลอีกเราก็ทุนอยู่ตรงนี้แล้วเราก็จะได้ปันผล ไปแบบฟรีๆแต่ว่าทุนเราอาจจะกลับมาที่เดิมก็ต้องดูกันว่าเราอาจจะ take profit ก่อนแล้วก็ได้ปันผลไปด้วยก็เป็นกลยุทธ์ของเราใช่ไหมเวลาทิสโก้แจกปันผลที่จะแจกสะบั้นหันแหลกเลยแต่ทุนเราต้องสูงด้วยไม่ใช่เราไปซื้อตรงนี้แล้วบอกว่าแจกปันผลเรียบร้อยครับกับดักปันผลติดดอยครับ แล้วรออีกชาติหนึ่งกว่าจะงัดขึ้นมา ประมาณนี้ต้องดูให้เป็นนะครับ ก็ทิสโก้เนี่ยก็เป็นอีกส่วนอีกหนึ่งตัวที่เป็นแม่งานของสินเชื่อรถยนต์ที่ผมเห็นนะ ทิสโก้ก็แตกมาออกมาเป็นผมเห็น MITSIB MITSIB งัดขึ้นมาเนี่ยสินเชื่อรถยนต์ เพราะว่าผมเห็นตอนที่มันจ่ออยู่ตรงนี้อยู่นะ จ่ออยู่ตรงนี้อยู่แล้วก็พอผ่าน break distribution เนี่ยพุ่งปี๊ดเลย พุ่งปี๊ดเลยนะครับเหมือน timing มันได้อะ low ไม่เกิด high ลงมา รอแค่ช่วงเวลาตรงนี้ว่าจะเอาวันไหนแค่นั้นเองปรากฏว่ามันเป็นวันที่ทิสโก้มันเล่น นะครับเนี่ย MITSIB ก็จะเป็นสินเชื่อรถแท็กซี่นะ เนี่ย ธุรกิจจำหน่ายและให้บริการสินเชื่อเช่าซื้อรถแท็กซี่ นะครับ เนี่ยออก YouTube ขึ้นมายอดรถมือสองคึกเจาะรถขนส่งพาณิชย์อ๋อ เขาไปทำธุรกิจอีกทางคือ ไปเจาะธุรกิจรถขนส่งพาณิชย์อาจจะเป็นพวก Lazada Flash Shopee ที่เป็นรถกระบะ น่าจะอย่างนั้นหรือเปล่า นะครับ แล้วก็ มีอีกตัวหนึ่งคือ ไปดูซิML Maida Leasing Maida Leasing ก็เหมือนงัดขึ้นมาถ้าท้ายตลาดนะครับ เลยเอาแค่เลยอ่ะเอาแค่เลย EMA 89อ่ะก็ถือว่าเป็นสารตั้งต้นที่ดีพอสมควร ไม่รู้ว่ามันจะยกเล่นเหมือน MITSIB หรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้แต่ว่า volume มาแล้ว เห็นไหม เมื่อวาน 90,000 เมื่อวาน 90,000 เห็นไหม วันนี้9 ล้าน กี่เท่า ยกขึ้นมากี่เท่าเนี่ยเห็นป่ะมีอาการถ้าวันนี้เอาง่ายๆมันปิดถ้าปิดดีเลยอ่ะคือเลย 1.23 อันนี้คือสารตั้งต้นแล้วเพราะว่าเสี่ยงต่ำแล้วนะ เสี่ยงต่ำพอสมควร แล้วก็ EMA 89 ก็น่าจะแถวโซนตรงนี้ แต่ถ้าปิดดีไปเลยก็เลย 1.23 นะครับสำหรับ M Mida Leasing ML นะครับ ถ้ามันไม่เบรกเราก็ต้องคืนนะครับ ต่อไป Ditto TMG จบTAKUNI นะครับ TAKUNI เนี่ยที่ผมเคยคุยกับพี่นนนี่ไว้รอบนั้นว่าแอดคะ TAKUNI เนี่ยพี่นนนี่น่าจะถามโซนตรงนี้โซนแถวแถวตรงแถวเนี้ย ผมก็เลยมองว่ามันยังระยะค่อนข้างไกลอยู่ นะครับแต่พอมาตรงนี้แล้วมันก็ค่อนข้าง early ขึ้นไปเหมือนกัน ก็กลายเป็น symmetrical triangle เหมือนกันที่เราเคยคุยกันไว้มันยก low ยก high ไม่ใช่ยก low ยก high low มันยกขึ้นมาเบียดแล้ว high ก็กดลงมา มันก็เลยต้องทำให้ pattern ตรงนี้มันจะระเบิดไม่ว่าจะ ตรงไหน สักที่ไม่ว่าจะระเบิดลงหรือระเบิดขึ้นนะครับมันจะเลือกทางถ้ากราฟมันถูกบีบมาจน timing มันครบแล้วเนี่ยจริงๆแล้วมันสามารถไปได้อีกวัน2วันนะแต่ว่ามันเลือกขึ้นวันนี้ เนี่ยเป็นกราฟปลาตะเพียน ที่ผมเคยบอกไว้เนี่ย symmetrical triangle นะครับเบรกเป็นลิ่มอ่ะเบรกลิ่ม ถ้าเป็นภาษาไทยนะ ทีนี้เนี่ยพอมันเบรกลิ่มกลับไปแล้วเนี่ยเราต้องดูด้วยว่า มันสามารถเป็นลิ่มปลอมได้ด้วยนะมันสามารถ false break ได้ด้วยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นในภาพใหญ่มันก็เป็นหุ้นขาขึ้นแหละแต่ถ้าใครไม่มีของเนี่ยมันก็จะค่อนข้างอันตรายต่อการซื้อเบรกตรงนี้นะครับฉะนั้นเนี่ย เอาง่ายๆ ภาคบ่ายเนี่ยอย่าถอยกลับเข้ามาในลิ่มอย่าถอยกลับเข้ามาในลิ่มแค่นั้นเอง นอกนั้นดูดีหมด อย่าถอยกลับเข้ามาในลิ่ม นอกนั้นดูดีหมดนะครับเพราะว่าภาพใหญ่เขาเป็นขาขึ้นอยู่แล้วTAKUNIอ่ะ แต่ว่าในช่วงตรงนี้มันก็ทำ distribution ของมันเพราะมันขึ้นมาค่อนข้างแรงมันก็ต้องมีการพักเป็นธรรมดานะครับอย่าถอยกลับเข้ามาในลิ่มดูดีหมดนะครับถ้า break out เกิน 3.76 ขึ้นไปก็ถือว่า ABC ตรงนี้สำเร็จแล้วเรียบร้อย test ขึ้นบนต่อนะครับเป็น mark up ต่อ ถ้าใครที่มีของอยู่แถวๆข้างล่างตรงเนี้ย เนี่ยบางคนซื้อแค่วันเดียวเองเนี่ย bet ATC แอดบอกว่าอะไร วันแรกที่มีอาการผิดปกติ ATC ลองดูปรากฏว่าอ้าวไปเลย จบ บางทีมันก็อะไรอะไรมันจะง่ายก็ง่ายไปเลยนะ แต่อะไรที่มันยากบางทีก็ยากยากเนี่ย ใช้เวลาลงเนี่ย A B C ใช้เวลาลงอยู่1 2 3 4 5 5 เดือน เวลาขึ้น2วัน จบ test เลยเนี่ย cycle เนี้ย ใช้เวลาขึ้น2วัน ลง5เดือน นั่นแหละครับบางตัวมันไม่เหมือนกันมันไม่มีอะไรที่ 100% ถ้ามันจะเอา pattern วันไหนนั้นมันก็เอาขึ้นเลย ข่าวก็ไม่มีใช่ไหมTAKUNIไม่ได้มีข่าวอะไรที่มันแบบมีนัยสำคัญอะไรมากเป็นด้วย pattern จริงๆนะครับ ก็ประมาณนี้อย่าถอยกลับเข้ามาในริม